สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สบายสบายสไตล์ยายพรมาแล้วนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้ามา ดูบรรยากาศ ของภูเขาค่ะเพื่อน วันนี้ยายพรอยู่ที่โรงพยาบาล นะคะ วันนี้ยายพรอยู่ที่โรงพยาบาล ก็ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น โรงพยาบาล วันนี้ ยายพรตื่นขึ้นมาเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆก็เลย ภูเขาสวยค่ะ ก็เลยมาถ่าย คลิปให้ดู วันนี้ ก็ได้มาพักอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจาก มาเฝ้าลูกสาวนะคะ ลูกสาวยายพรจะทำการ ผ่าคลอดนะคะ ก็เลยมาพักอยู่ที่โรงพยาบาลก็เลย ตื่นเช้ามาเห็น ทิวทัศน์ของภูเขา ที่สวยงามก็เลย มาถ่าย คลิป ให้เพื่อนๆได้ชม ภูเขายามเช้า ก็ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วค่ะเพื่อน ก็เลย เอาคลิปมาให้ดู ตอนนี้ก็ ค่ะ ยามเช้า เดี๋ยวรอประมาณ สักหนึ่งโมงค่ะ ก็จะนำตัว ลูกสาว เข้าสู่ห้องคลอด ห้องผ่าคลอดนะคะ ก็ นี่ค่ะเพื่อน ไม่มีอะไร ก็อยู่ห้องพิเศษค่ะเพื่อน ก็ช่วงนี้โควิดก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน เพื่อนๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
จะได้กลายเป็น ปัจเจกพุทธเจ้า
ก็ ห้องก็จะ
ได้อย่างไร
ปกติแล้วพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ
ครับ
เราจะเชื่อว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นบาปหนัก
นี่ค่ะ
ใช่
เป็นอนันตริยกรรมมันเป็นบาปหนักเหลือเกินนะคะแล้วก็จะ
อันนี้ เป็น
ครับ
ไม่เวียนว่ายตายเกิดด้วยการฆ่าตัวตายห้าร้อยชาติก็เลยไม่เชื่อกัน
นี่ค่ะ
ขณะที่ลูกศิษย์รายหนึ่งนะครับ ก็บอกว่า
อันนี้เป็นกระเป๋าแพมเพิร์สที่หมอ
ทางเจ้าอาวาสของสำนักสงฆ์ปู่สมแห่งนี้ได้สอนว่าหลังจากที่หมดสิ้นท่านไปแล้วให้ปฏิบัติยึดตนยึดธรรมเป็นที่พึ่งไม่ให้ยึดที่ตัวตนของท่าน
เขา ได้การจัดเตรียมไว้ให้ เป็นห้องพิเศษนะคะเราไม่อยู่ห้องรวมช่วงนี้
แล้วก็บอกว่าให้พึ่งตนพึ่งธรรมะเท่านั้น
ต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ยึดคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาเดี๋ยวลองฟังลูกศิษย์หน่อย
เพื่อหลาน นี่ค่ะเพื่อนก็ เป็นห้องพิเศษ คืนละพันสองร้อยนะคะ ปกติคืนละพันสี่ ลดให้เหลือพันสองร้อย นี่ค่ะ ลูกสาว จะทำการผ่าคลอดค่ะ เพื่อน ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ แค่มาดูวิว ตอนนี้ก็จะเป็นของที่ อุปกรณ์การใช้ นะคะ ส่วนในตู้เย็นก็จะ เป็นตู้เย็นแบบนี้มืดๆหน่อยค่ะเพื่อน จะมีน้ำให้ มีนม มีโยเกิร์ต ไม่ได้เปิดไฟตรงนี้นะคะ
นะคะหลายคนก็กลัวว่า
มีนี่ค่ะ ก็จะมีเครื่องดื่มไว้ให้ในตู้เย็น
ตอนนี้เองเนี่ยก็มีการออกมา
นี่จะเป็นตู้เก็บของ
พูดคุยกับทางพระราชธรรมนิเทศหรือว่า
ค่ะเพื่อนคะก็ ไว้แค่นี้นะคะ ยายพรก็ มา
แล้วก็สร้างตัวเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะคะถวาย
ถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ดูได้ชมไม่ได้ เอ่อถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ดูได้ชมหลายวันแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนก็นี่ค่ะ เป็นทิวทัศน์ของธรรมชาติ ยามเช้านะคะ ก็ เห็นว่าวิว ทิวทัศน์เป็นภูเขาค่ะ สวยงามตื่นขึ้นมาก็ นี่ค่ะ เห็นเป็นทิวทัศน์ภูเขานะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้วันนี้ ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยค่ะเพื่อน ก็ ค่ะ โชคดีมีสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคนทุกๆครอบครัวนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแวะมาเยี่ยมเยียนติดตามให้กำลังใจ นะคะ ขอบคุณค่ะ